อยู่ล้องชานเนาะหลังจากที่เฮามาฮอดค่ำแล้วเฮาก็มากินข้าวกินข้าวแล้วก็จึงมาถ่ายต่อมื้อนี้เลยนี่
อร่อย
ใช่ไหมแซ่บอยู่
ตัวนี้อร่อย
ตัวนี้อร่อย อาบน้ำก็ออกมาแล้วมาอาบอีกได้เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดทำทาอันอาบสองเทื่อปกติ
แต่ละเทื่ออยู่เฮือนคือเจ้าคือบ่อาบบันบัดนี้
บ่ค่อยปานใดบ่บ่ค่อยอินกับการอาบน้ำปานใดสบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้ซันนี่เกี่ยมสิไปบ้านอูทุกคนไปล้องชานเนาะสิไปครั้งทำอิฐอันท่าโตยมาฮับเนาะโตยกับอูกับไอ้เมฆเนาะเพิ่นมาเพิ่นสิมาฮับเนาะตัวนี้แม่นเฮือนเนาะอัปเดต อัปเดตให้เบิ่งซันนี่สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะได้เท่านี้แหละมีแต่ขุดขุมทุกคนยังบ่ได้เฮ็ดหยังเทื่อมีแต่เป็นขุมเป็นอีหยังต่างๆแบบนี้เนาะเขาจ้างก็จะขุดให้มื้อนี้หันสิไปอันล้องชานแต่ว่าสิไปตอนแลงทุกคนทำอีหันซันนี่บอกอันโตยบอกอูหันไปก่อนแล้วเพิ่นว่าอู้อยากให้ไปเห็นเพิ่นว่าซันนี่ก็คิดอยากเห็นอันนะภูหัวโล้นอยู่อันไชสมบูรณ์หั้นนะทุกคนซันนี่ก็เลยว่าไปนำโตยกระถ่าเนาะทำอิฐก็เจ้าสิไปแต่ตอนเช้าพุ่นละถ่าซันนี่เลิกเวียกมาแล้วเดี๋ยวนี้หันท่าโตยกับอันอูมาฮับ เกียมเฮ็ดเฮือนแต่ว่ายังบ่ได้หยังเทื่อนี่จ้างก็จะมาขุดขุมให้ ส่วนว่าอันขุดเนาะขุมที่ขุดแล้วเนาะเราก็จะขนขนทรายใส่แบบนี้ขนทรายใส่ซันนี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าวิธีการเฮ็ดเนาะยังแต่ขุมนี้ทุกคน ขุมนี้นี่ยังบ่แล้วเทื่อแต่ว่าเอาเงินไปกินละเอาเงินไปแล้วบ่ยอมมาเฮ็ดต่อเลยนี่นะบอกมาก็บ่มาแบบว่าแบบเอาไปหน้าตาเสยหั้นนะทุกคนนี่ยังแต่ขุมเดียวนี่ค่าแต่ขุมเดียวไกนั่นเฮากะอันนั้นใส่เบิดแล้วเฮากะขนทรายใส่ละเฮือนกะเฮ็ดแบบขนาดน้อยทุกคน ประมาณนี้เนาะประมาณเจ็ดคูณสิบหรือว่าสิบเอ็ดนี่แหละซันนี่ก็บ่จื่อประมาณนี้ซ้ำซาท่าจุดโตยเนาะเฮาก็มาเลาะเบิ่งเด้คาแต่ขุมเดียวนี่สิได้จ้างคนอื่นมาเฮ็ดอีกนี่นำคนรู้จักซั่นซะทุกคนซันนี่ก็เลยว่าจ่ายเงินให้เพิ่นก่อนเนาะคิดว่าเพิ่นสิมีความรับผิดชอบแบบว่ามื้ออื่นสิมาเฮ็ดสินะบัดนั้นมาก็ว่ามื้ออื่นก็คามื้อฮือก็คาเป็นเกือบเดือนแล้วเด้ทุกคนขุมนี่นี่นะคะแต่ขุมเดียวนี่สิได้จ้างคนอื่นมาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิเฮ็ดเฮาสิเฮ็ดเวียกอื่นต่อหั้นนะมันคาแต่อันเดียวเฮาก็อยากเฮ็ดพร้อมกันหั้นนะรวมๆกับประมาณนี้โตยกับอูก็มาฮอดแล้วนี่ <laughs>
นี่
เอ้ยเกี่ยวกันแล้ว
ใช่คนละซากกันเลยเนาะ
เอา
ตอนถามบ่ไทยบ่ไทยอันนี้ไอ้นี่ไปซื้อยอมาให้เนาะสองอันเพราะว่าตั้งใจบอกว่าสิไปฝากกับเจ้าที่จริงอยากได้ยอนะอยู่ทางหน้าของการอันนี้แซ่บบ่
ก็แซบธรรมดาแต่ว่ายออยู่หน้าของการหันแซบก่อน แต่ว่าข้ามทางบ่ได้ก็เลยมาซื้ออยู่ตลาด เป็นอย่าง
คานบ่ไปหลินน้ำกันนะจ๊ะ
ไอ้บริพัก
ว่ะเอาไอ้คานบ่ได้พักคนเดียว
บ่ได้พัก
โอ้ยเนาะปานลูกเมียน้อย
อืม
อ๋อซันบ่ได้
ลูกเมียหลวงได้ไปเที่ยวลูกเมียน้อยได้อยู่เงิน
อ่าไปทุกคนไปเจอกัน
เก้าโมงพุ่นแหละยังไปฮอด
ระหว่างการเดินทางเขาก็มาแวะกินข้าวเปียกทุกคนในมาฮอดเฮือนอันน้องอูเนาะเขาก็กิน
แล้วแม่นะ
แม่จันอันเกี่ยมอาหารท่าทุกคน
ได้บอกด้วยความจริงใจ
แม่ยัง
อุตส่าห์ตัวไอ้เมฆ
เวลาบอกมีว่า
อุตส่าห์ตัวไอ้เมฆไอ้เมฆบ่กินปลาแดก
อุ้ยปลาแดกปลาแดกแซ่บ
เอาบ่กินปลาแดกว่ะแซ่บได
เกิดมาบ่เคยกินซุปผักใส่แซ่บแล้วยุ่งเลย
คุณน่ะ
แท้อีหลี
คนลดหุ่นทุกคน
บ่ป่ากินปลาเนี่ยบ่
ปูบอนนอนซี่ซี่คนเรียงกันเลย สไตล์ลูกทุ่งยอน
บอนนอนเฮา
นางคำก็บ่ขึ้นนอนเถิงแล้ว
คาน
ปกติมาอูนอนเถิงว่ะ
นอนเถิง
เอ
ถ้ามีคนมาหลายกันนอนลุ่มคานขึ้นถึง
อ
อันนี้คืออะไร
เออ
มามามา
ลองกินเบิ้งพี่แม่
เออ
อันนี้อร่อย
ใช่ไหม
แซ่บปะ
ตัวนี้อร่อย
ไอตัวนี้อร่อย
เอ้ยลองกินซุปผัก
นี่จานที่เองมา
นั่นก็เฮ็ดเองแล้วมื้อนี้แม่ซื้อสองโลแล้วแม่มาย่าง
แจ่วอันนี้
ไม่บอก
แต่กี้อยู่หงสากินแบบนี้แหละ
เจียวเผ็ดดิเจียวเผ็ดแห้ง
แจ่วพริกใส่น้ำปลาโอ้ยปลาแดกนี่วะ
บ่มี
นมก่อนมี
เอ้ยนี่
แต่ว่าแซ่บได้
แม่ใส่อันอันนั้นน่ะตำน้อยนึงแล้วแม่ใส่น้ำปลาน้อยนึงอะนะ
น้ำปลา
น้ำปลามันก็มีเม่นได้
น้ำปลาไม่ใช่ปลาแดก
อ้าว
บ่แม่นบ่แม่นเจียวปลาบ้ำกินรส
เอาเจียวปลาบ้ามแม่บ่เคยได้กินอย่างเทื่อเป็นเลยเด้
มันเป็นเจ้าประเดกอะไรเนี่ย
โอ้
ปลาบ้ำขอเจ้าเอ้ยปลาบ้ำเลย
เออ
บ่มี
กินเบิ่ง
เจียวน้ำปลา
ไม่รู้ว่าตอนนี้แยกอะไรไม่ออก
หิวกินมาไอ้แม่มากับอู้กับตัวยังกินกินมั่วอะไร
แซ่บเนาะสุผักหน่อยเนาะ
แซ่บบ่
แจ่วก็แซ่บ
เดี๋ยวก็นึ่งอันนี้แต่ก่อนมันก็มากินกินได้ไข่
แซ่บขนาดทุกคน
เดี๋ยวนี้กินทุกอย่าง
อย่าว่าได้ปานนั้นตุ้ยว่าต้มไก่แซ่บว่าหิวเขาว
เดี๋ยวอัน
อืมมันจะตกไก่แซ่บด้วย
ลองมึงที่สัน
มื้ออื่นเนี่ย
มืออื่น
<laughs> ก็มีอย่างซองโต
<laughs> สิกินก็กิน
กินก็กินขันกินก็ไม่ใช่ได้ตัวเดียวเราไม่จันเนาะ
เนาะ
บ่ตัวมันเป็นค่าอันแม่จับบ่ได้คือลูกหั่นเด้
อืม
สิกินก็กิน
เออไก่ลูกใหญ่แล้วว่าไก่ลูกเลี้ยงนั่นน่ะ
แม่เอาไว้เฮ็ดแนว
อืมน่าจะ
ไงเลยเด้อ
ได้จักโลละ
ได้โลไป
ลูกปานเดี๋ยวสิไปขาย
ที่จริงกลับไปนี่ก็สิไปขายละ
เขาขายตัวหนึ่งหกสิบพัน
หืม
เขาขายตัวหกสิบพัน
เขายุ่นเขาละเขา
ขายเป็นโล
ขายเป็นโล
ว่าโลเด้
โลนะ
โลหกสิบห้า
โลหกสิบห้า
โอ้ไปขายรถซะนะ
อืม
บอไก่นี่ไก่พัน
บ่ขาย
ไก่พันเขาไล่เดโลสี่สิบห้าให้
อือขายรถ
อ้าว บ่แม่นไก่ลาดว่ะ
เขาตัวคือตัว
อืมสมพ่อไอออนเว้าตอนนั้น
ไปขายรถคำว่าซ้ำนั้นนะเพราะว่าอยู่เพียนโตหนึงก็โลสามโลสองโลเดี๋ยวเขาเขาซื้อแต่หกสิบซื้อแต่หกสิบ
หกสิบหรอไก่
ไก่หยัง
ไก่อันนี้แหละไก่ลูกนี่แหละ
นี่ว่ะ เพราะเดี๋ยวนี้เขาจะเอาซื้อไปกินเจียงในตัว
มันไก่แบบไม่จัดนี่มันโลหกสิบห้า
ป้าไก่แบบแม่นี่โลแสนสาว
ดี
อ๋อ
อ้าว
อยู่บ้านแม่น่ะ แม่เต้าหั้นได้ขาย
ได้โลเซนเซาน่ะ
อัน
ไก่อีหยัง
เออโลแสนสาวได้
ไก่ลาดนี่แหละ
ไก่ลาดนี่น่ะลูก
อืมบ่แพ้กันกินบ่บ่กินบ่กิน
เจ้ามาแล้วบอกกิน
ข่อยแล้วบ่กินสุดท้ายแล้วครับ
บ่เหลือสิวะ
พักผ้าวันนี้เนี่ย
เออมีผักผ่าแด้มีอัน
อันไหนผักขาว
ผักกาดอันนั้นน่ะ
ไปเก็บออกมาจัน
อืม
ไอ้ไอ้นี่สิแม่
เด้แม่ แม่เก็บเอาอยู่เฮือน
พักอยู่กลางทุ่งนาที่อูไปตินะนะกับตัวนะ ที่มันเป็นคิวคิวคือใบหน้าน่ะนะ มันก็บ่ได้คิวเลยเนาะ คิวอะ
อยู่
บ่ทันลึงจักหน่อยลึงแล้วแซ่บ
เออยังบ่ลึงเนาะ อูนี่โคตรมากเลย
ใส่อ้อคือสิแซ่บเนาะ ใส่อ้อหลามเนาะ
อืม
อืมโคตรแซ่บ
ตัวนี้ทางหลังบ้านน้องอูเนาะทุกคนเนาะ นี่สวัสดเสวยขนาดทุกคนทุกคน
สบายดี
บรรยากาศอยู่ล้องชานเนาะหลังจากที่เฮามาฮอดค่ำแล้วเฮาก็
กินข้าวกับ
มากินข้าว กินข้าวแล้วก็จึงมาถ่ายต่อมื้อนี้เลยนี่
เบิ่งมาพาทุกคนมาเบิ่งที่บ้านเฮ็ดงานแต่งก่อนนี่
ไป
โอ้นี่แหละ
โอ้กว้างได้ทุกคน นี่
อันนี้มันเป็นอันที่ทรายกับเจ้าอันเอามาต้องได้แปลงไง
โอ้ตัวนี้ก็เจ้าอันเอามาเกี่ยมสิแปลงเฮือนติเนาะตอนนั้นเนาะ
อืมน่าจะ
อืม อ้าวอันนี้ก็เป็นห้างๆจังซี่เลยเนาะ
แม่นแต่ก่อนมันเป็นอันนั้นไอ้นี่อันนี้แต่ก่อนมันเป็นโรงเลื่อยมันเป็นโรงเลื่อยเก่าของเขาละดินตอนนี้หั้นแต่ก่อนหั้นแต่ก่อนกกเขาเดิมดินตอนนี้แล้วแม่นดินของพี่น้องอู้นี่แหละแต่ว่าเพิ่นขายขายให้อันเจ้าของโรงซอยนี้แล้วเจ้าของโรงซอยนี้มาเฮ็ดใหม่นี่ละอันบ้านนั้นละเพิ่นบ่เฮ็ดแล้วก็ปล่อยร้างแบบนี้เลยแต่ว่าเจ้าของคนนั้นรู้จักกับพ่ออืมรู้จักกับพ่อแล้วก็พองานแต่งอยู่นี่เคยจัดเทื่อหนึ่งแล้วเดะ
อืม อืม อ๋อ เออ
งานแต่งลูกสาวในบ้าน แค่ว่าจัดอีกเทื่อที่อยู่นี่ก็เป็นเทื่อที่สองเพราะปกติแล้วอั่นเขาก็สิมาเลาะไปจัดอยู่เรือนไผเรือนลาวเนาะแต่ว่าเรือนในบ้านอยู่นี่มันใกล้กันเดะละเพิ่นบ่มีเดินเพิ่นก็เลยมาจัดอยู่นี่อู้กับแม่ว่าดนตรีให้เอาไว้นี่บ่คือทางเข้าตอนรับแขกอะอยู่พุ่นและสองฝั่งนี่ละเป็นเป็นบ่อน
อืม เออ ดนตรีต้องอยู่นี่เนาะ
เออเพราะว่าตอนตอนในบ้านจัดหั้นดนตรีในบ้านเอาไว้หั้น
ที่จริงดนตรีถ้าเราเข้ามามันมันต้องอยู่ทางนี้อยู่แล้ว
ดนตรีเอาไว้
แม่น
แล้วรำวงก็อยู่ประมาณนี้
แม่นแล้ว
แล้วก็มองสองฝั่งนี่ก็คือเป็นแขกมันเลย คันว่าฝั่งนี้แม่มองให้ไว้อันโต๊ะเจ้าภาพบ่อันเดออันใดก็แล้วแต่
อ๋อ เออ
แล้วมองนั้นก็เป็นแขกไปหมดเลยแล้วก็อันนั้นก็เราก็เฮ็ดอันหน้าซากหน้าซากถ่ายรูปก็อาจจะอยู่อยู่บ่อยู่ฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนี้สองฝั่งนี้บ่
กว้างขนาดทุกคน
ประมาณกล้าเตือนแม่ว่าบ่ให้บ่ให้เกินสามร้อย
สามร้อยกะเป็นหกร้อยเนาะ
แม่น
โอ้ยสามสี่นางบ่กกว้าง
เนาะกว้างเนาะ
กว้างอะแท้ว่า
ส่วนอาหารในงานแต่งหั้นมื้อนั้นแม่ลมว่าแต่ก็ยังบ่แน่ใจเดะว่าสิแม่นแท้บ่นี่ลมกันซื่อๆเฮ็ดลาบสุกลาบดิบแล้วก็คือน่ะมีผักกับมีหมากไม้มีข้าวปุ้นมีน้ำสลัดมีอบแล้วก็มีนะมีมีน้ำน้ำหวานแล้วก็เบียร์อันเดอหลายๆอัน
นี่ อืม เออ
ขึ้นโต๊ะเลยเดะส่วนโซนตำบักหุ่งนี่ก็แล้วแต่ว่าเราสิเอาไว้โซนใดเดี๋ยวฮอดมื้อนั้นมาก่อนแล้วค่อยคิด
อืม
โอ้ยสดชื่นจังเลย
สบายดีตอนเข้า คือเก่าคือเก่า
น้ำบ่อาบ
น้ำบ่อาบ
กลับมาแต่กลับมาแต่ตลาดจังอาบ
อืม เกียมสิไปตลาดทุกคน
วานนี้อาบน้ำแล้วก็ออกมาเด้คืออันนี้แหละ
อาบน้ำก็ออกมาแล้วมาอาบอีกได้
อืม
เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดทำท่าอันอาบสองเทื่อปกติ
แม่น่ะ แต่ละเทื่ออยู่เฮือนคือเจ้าคือบ่อาบบันปะเด้
บ่ค่อยปานใดบ่บ่ค่อยอินกับการอาบน้ำปานใด
ก่อน อันนี้
เนี่ยไป
คันว่าบ่ตัดแต่ตอนตอนเดือนแล้วนี่แฮ่งสิขึ้นใหญ่ตัดแฮ่งบ่งามแม่นบ่
เออ
ตัดแล้วต้องได้แปลงนี่นะเหลือเวลาเดือนปลายต้องได้แปลงให้มันงาม
เฮาสิบ่ได้เอาอิหยังมาถมวะ
ๆยังว่านี่แหละถามแม่ถมถมดินนี่วะถมดินให้เขา
บ่แบบถมให้มันเพียงเฉพาะ
บ่โถมซับพับเอาปั๊บเอา
ตอนนี้ ปรับเอาเนาะ
ได้สำเร็จก็ซ้ำมันแหละ
ไผอยู่บ่อนหันก็อยากเงียงเด้
เพราะว่า อืม หมอนั่นก็อยากเงี่ยง
อืม
ต้องได้แปลง
ยิงก็อดเอาแล้วไปได้ไอ้นี่มาสงสาร
คักหลับสบายมาก
วันนี้นี่มาล้องชานครั้งแรกเนาะ
เป็นครั้งแรก <laughs> ก็คือไปสวนคือเก่า มัน
ซ้ายหน่วยภูขวาหน่วยภู
ย่านมันหนาว
ว้าถูกกลับมาสุดนี่
ใช่อันนั้นให้ก็จะเบิ่งเด้อ งามแท้
กลับมาสุดนี่ถือว่าไป
ชอบเนาะ
แล้วไปได้หลายเนาะทุกคนเนาะแล้วไปได้หลายเลยทางในหันบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังแน่เนาะโรงเลยเก่าหัน
ข้างในน่าจะบุเข้าไปเพราะว่ามันมันอันตราย
ทางในหันน่ะจะได้เข้าเนาะเพราะว่ามันบ่อันตรายปานใดเนาะเบิ่งหัน อันตรายเลยนี่
เอา
เบิ่งดูยาวไปเบิ่งดูอันนี้อันตรายบ่
มันมีไม้ที่เพิ่งค่ะที่มันบ่แข็งแรงเด้
โอ้ย
แข็งแรงอยู่
ที่จริงหั่นน่ะบ่อนหั่นน่ะ เฮาเฮามานี่แม่นตอนตอนกลางคืนเนาะ
แม่น
เฮามาจับอยู่นี่ตอนกลางคืน บางเทื่อก็เจ้าก็สิคั่นบ่นี่เอาเอาผ้าคั่นหั้นนะ เอาแต่บริเวณทางกลางนี่นะอยู่ได้หลายคนได้
นี่ค่อยว่านะคันว่ายานมันบ่แข็งแรงนะมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้นี่
มันก็แล้วเนี่ยอยู่อยู่นะ
อืม
เอ้ามันครัวกินมีอย่างสะดวกเด้อมีมันมีหลังคาน่ะ
บ่จะว่ากินท่านแม่สิไปครัวหลังคุณแม่บ่เคยเห็นเลยว่าสิ
มันบ่เห็นบ่นี่ก็
อ่าอยู่ทางหลังเนี่ย
มันสะดวกปานหยังอันนี้รู้ไหม
บ่ต้อยมันเป็นน้ำเปื้อนมาเลยเสื้อแซะคันว่าอันนั้นเฮาไปเฮ็ด
บ่เฮ็ดบ่นั่งก็ได้นะ
แถวแถวนี้ก็ได้
แต่แถวนี้นี่แถวนี้นี่อันตรายอยู่แถวนี้
เอา วงดนตรีอยู่แถวนี้ตัว
อืม
เออวงดนตรีแถวนี้เพื่อบ่ให้ได้กั้งให้กับเจ้านะบ่ได้เห็นมุงอะอีหยังให้กับเจ้านะ แต่มันสิงามบ่ล่ะ
เฮ้ย
ถ้าเอาผ้าเอาผ้ามากั้งนี่ก็ได้นี่ แต่ว่าแถวบริเวณนี้นี่แม่นแถวปล่อยทุกข์บ่ละเลยปลดทุกข์บ่ละเนาะก็จะต้องไปก็เจ้าบ่แล่นไปห้องน้ำสายนะ
แม่น
ไปแถวนี้สะดวกสบายสุด สวนมันต้นว่ะนี่
บ่
บ่แม่นยางพารา
อะไร
ต้นมันเฮ็ดได้นี่
พูดสมันใจเลย ไป
เออนี่ข่อยจินายแม่นเนาะ
ออกแล้ว
สวย
ผมจะออก
อยู่สวนข่อยน่ะอยู่สวนน่ะข่อยจินายเต็มเลยนี่อู้ไปขุดอู้ไปขุดแป๊บเดียวได้สี่ตัว
ปลา
บ่ได้มาล้องชานกระโดนเติบละโอ้ งามคักเดี๋ยวนี้เดิน
ป้างามแท้นี่ เนาะแถวนี้นี่นะ
บรรยากาศ
สวยงามบรรยากาศเนี่ย
นี่อูบอกแล้วว่าสร้างเพือก
ช้างพวกหรือ
ควายเผือก
บอกเองลิ้นเอง เองร้องให้มูเนาะ
อืม
เจ้าอยากได้เนาะ
อืมนี่ขัวนี่คือได้ เล่นลงมันสิฮักบ่นี่เนาะ
ตุ้มระวังไว้ ไปซอกไม้มาทับก่อน เออ
บ่ฮักได้อยู่
แสดงว่าอันนั้นเด้
อ้าพักแม่บอกงามพูนอ้าตัวเขาอยู่เงินเดือนเดียวทะเลสุดงามเลย
เนาะ
อืมแถวนี้นี่เฮ็ดแปลนๆแล้วคือว่างามคัก
งามเนาะ
นี่แม่จันปลูกผักเสร็จแล้วแล้วแล้วนี่ได้น้อยๆเด้
แม่น
ใส่ดอนนี่นะ
ไก่เด้น้ำดินอู้น่ะ
คุณนะ
ฮ่าโถบ่เป็นจังได๋หมดไปเฮ็ดทางหมดแล้วว่ะเจ้าของมันบ่อยู่
พักไว้น้ำลินนี่โอ้มื้อหน้าต้องเฮ็ดกันนี่สร้างเฮ็ดไว้โอ้
ออกแพมเฮ็ดมันป้าแม่มันผมมาได้แม่มาเฮ็ดป้าละสุดท้ายเฮ็ดนะกับแม่ อู้เฮ็ดเองเหรอแม่นอีแม่เฮ็ดกับอู้เนาะอู้หมอกเริ่มขึ้นแล้วเมื่อกี้ยังบ่ขึ้น
โอ้
เออ เมื่อกี้ยังบ่เห็นซ้ำ
เออ
วันนี้มองงามบัดนี้
บรรยากาศล้องชานช่วงนี้งามอยู่ขอเบิ่งพักแม่
มาเบิ่งผัก
อ่าไปเบิ่งดูสวนผักแม่จันนี่
สวนผักอันป้า
สวยอยู่นะ
สวนผักเกียมใส่ดอกนะนี่ทุกคน
ป้าที่เราแปลนคักบัดนี้
ตอนลูกไปฮกบ่ฮกอยู่เนาะ
โอ้เนาะเฮ็ดจังซี่งามเนาะ
ฮะ
คักเว้ยเฮ็ดจังซี่
อืม
เฮ็ดเป็นแถวเป็นแถวหั้นนะปกติเห็นก็จะปลูกผักอันนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดเลย
เฮ็ดเป็นแถวคือกันไอ้นี่แต่ว่าเวเวลาอันมันขึ้นแล้วมันทักเต็มเลย
อ๋อ
อันนี้มันยังบ่ใหญ่ซื่อๆ
มัน
คุณน่ะ
มันแผ่ออกเด้มันแผ่ออกข้างเด้ตัวนี้
มักถั่วพูก็มี
แม่มักพบ
โอ้ยผักสลัดพอกินแล้วเด้นะ
นี่
พักมันในผักสลัด
ผักกาด
เออ
กับตำบักหุ่ง
อืมไม่สวย
คักคักคักป้าสวนนั้นก็บักงาม
อืมสวยประดาวอันนี้
นั่นโอ้ยคือไปเหยียบผักนั่นส่วนปลาดาวอยู่ฝั่งนั้น
ปลาดาว โอ้คือต้นไผ่เนาะอันนั้นเนาะหรือว่าต้นอิหยัง
ปลาดาวไปใส่นอเนาะ
แม่นต้นไผ่อันเดียวฮู้ล่ะ
ไพโซติ
มาบ่ได้แก้วเอ้ยไอ้แก้วมาอยู่พี่เลยแล้วว่ะเออมันถามเขาว่ามาเมื่อไรมาอยู่พี่มาอยู่บ้านอยู่บ่ฮู้เรื่องฮะอ๋อเออเขาเห็นอยู่
ป้านี่ตัวทางไหมแม่จัน
แต่ว่าตัวนี้น่าจะตัวนี้
อืม
แม่จันปลูกนะ
สิใหญ่ก่อน
ความว่างามเนาะ
อืม
เป็นอันผักบัวอยู่ทางกลางแล้ว
แซมข้างอีกไหม
แม่น
ก็ทางข้างนี่เป็นอัน
เฮ็ด เฮ็ดปลูกผักซีผักอันผักบัวหอมอีกเด้
ผักชีลาวกับผักชีไทยได้นี่
พี่ลึกขนาด
แม่ประหยัดพื้นที่ความหมายนะ
คนละข้าง
ประหยัดมันดี
เออ คักเว้ย ตัวนี้หันแม่นอัน อิหยังเกาะ
ผักผักกาดนกยุงว่ะ
หึ
ก็คืออันเดียวกันเนาะ
ผักกาดตีนมีนี่อันนี้ฮั่น อันนี้ฮั่นคือคือซี่ใหญ่ก้อนอันได้กินอันนั้นแต่ว่า บาดนั้นละลกลกเอาไปคั้นส้มไว้อันมืออุ่นดอง
อืม
อันปูหน้านั้นแม่ก็สิปลูกสามหน้านี่ก็น่าจะพอ
มาติดเบิ่งเด้อเบิ่งแกนี่ก็จนมีหนานผักอ้อมมานี่อีก
ปลูกผักกาดซอก
<laughs> แปลงผักอ้อมมานี่คักๆ
ไปเบิ่งเฮือนแม่กุ๊กกิ๊กเด้เฮือนแม่กุ๊กกิ๊กก็ปลูก
นี่เดี๋ยว
มันก็หก
เดี๋ยวไว้แล้วสิไปเบิ่งกันนะเงินไว้กูกิ๊กอยู่หั่นแหล้วโอ้
แล้วแม่เลยเฮ็ดน้ำพักใส่
นี่ โอ้โห สุดยอดเลยเนาะ
งามเนาะ
งามคักเนาะเมีย
จัดแจง มีหยังนะ
ถ่ายรูปไว้เพื่อไปแคป แม่ย่านางมันคือคือฟื้นคืนเสียบอีกเลยแม่
ฮะ
ย่านางคือว่าฟื้นคืนชีพอีกละ
เออเฮา
บุดตายบุด
เอาเครือนี่ออกตัว
ยานางน่ะ เฮาตากแห้งเนาะ ตากแห้งแล้วบด
นี่น่ะ บดเป็นผงไว้
บดเป็นผงไว้บัดนั้นมาเฮาอันเอามาใส่ตัวอันกล่องปลาแดกหั้นนะ
อืม
หรือว่าเฮาคนคนก่อนแล้วมาถอกใส่ตัวกล่องปลาแดก
อ๋อ
เฮ็ดขายบ่เฮา
นั่นเด้
มีหลายอยู่เดะ
ให้ขายอเมริกาวะ
เออเฮ็ดขายไปอเมริกาแล้วก็เฮ็ดแบบว่า ถ้าอยากกินสูตรของอู่ล้องชานเราก็เอาเกลือแป้งนัวเอาอิหยังป่นใส่หั้นนะ
มันได้
แพง
เอาเป็นนัวอีก ตายละ
เน้นเน้นผงชูรส
ได้แล้วเขียนคำว่าเน้นผงชูรสเขาก็บ่ซื้อแล้วเว้ย
เกลือแป้งนัว
นี่
เฮลตี้เฮลตี้หน่อยนึงค่ะ
โอ้แปลงผักงามขนาดช่วงนี้เห็นบ่
งามเนาะ
เบิ่งเบิ่งไปไปยืนอยู่ดูยืนอยู่ดูยืนอยู่บนบัวดู ให้เบิ่งวิวงามๆเนาะ ว้าติโด หนึ่งสอง นี่สุดยอดเลยวิว
ค่อยมักหนานนี้
งาม
เนาะ
จะเบิ่งไหม
ๆอืม
มันมันเป็นอันอ้อมอันนั้นหั้นน่ะ
เห็นอยู่
อยู่ไกลเบิ่งแม่เตย
คันเฮาบ่เฮ็ดน้านใส่เห็นน่ะมันฮกกะเด้ เอาผักคันใส่
คันมันบ่เต็มมันก็บ่อยากงาม
เฮาลกกินเฮาอยู่นี่มาปงดอก
อ้อเครืออยู่นะ
นี่แม่จันจุแจนี่อีกแม่จันอยู่แจว่าทันอีก
อันนั้นน่ะลูกฮากอันนี้มันนั่นแล้วมันบ่งาม
ได้อีก ว่ามันห่มน้ำเนาะ
อืมตัวนั้นมันยังบ่งามอืมมันมีฮากกันอันนี้แหละมื้อนี้มื้อนี้แหละแม่สิลงอันหอมปลอมน่ะสิลงเดี๋ยวนี้แหละ
ว่า
อืม ย่านมันบ่ทันดอง เด้อันนี้บ่ทันได้เดือนมันก็ซ้ำนี้อันนี้เดือนซาวสิบปลายมื้อ
มื้อนี้วันที่สองละ
คักเนาะ ดินงามแน่อยู่พี่
สิสิบ่ได้ปลูกผักอิหยังเกาะก็จะเอิ้นผักผักขึ้นฉ่ายหั้นนะผักอิหยังเกาะ
ผักสะนารี
เออ
ผักสะนารีแม่บ่ได้ปลูก
อะแต่ว่าเราเราสิบ่ได้ใช้หวะ
บ่ได้ใส่ติเอาใส่ยำบ่บ่ใส่
ใส่ยำ
ยำหยังยำสลัด
ยำสลัด
ใส่หวะยำสลัด
หรือว่าบางเทื่อเรา
บ่ใช่เขาเฮ็ดยำบ้านๆ
ว่า คิดว่าถ้าได้ใช้ก็ต้องปลูกเดี๋ยวนี้มัน
แพง
มันนานได้กินได้มันแพง สี่สี่สิบปลายมื้อนี่ได้บ่ ไปไปเบิ่งร้านแม่จันไปไปเบิ่งสินค้าร้านแม่จันไป
สีฟ้าไทยด้วยนะ
อืม
เงินครัวนี่ก็ง่ายแต่
ป้าอันนี้แน่นหนาดีขนาดเนาะตัวนี้เนาะ ปกติมันสิบางๆได้นี่
เพราะว่านี่ว่าโต
งามขนาดเดี๋ยวนี้มันแปลนหูแปลนตาไปเบิดเนาะ ให้เขาเจ้ามาเฮ็ดอันน่ะ เฮ็ดมาตัดมาอนามัยอู้งามเนาะทางนั้นก็เกลี้ยงแปลนดีขนาดแถวนี้น่าจะเฮ็ดสวนผักงามๆไปทางแก่นี่เนาะ พอดีคักเลย
มาเบิ่งตัวอย่างนี้
แถวนี้ก็แปลนเบิดเนาะ
แม่มอนี่นะ ใส่ได้ดีขนาด
ป้าโถแถวนี้จะรบแปลนเบิดไปแปลนแล้วคือว่าคัก
แม่เซ็ตออดหลามที่นี่
สิเฮ็ดออนไลน์นี่
แม่ซื้อน้ำซีลูกป้ากันว่าลูกที่ไปตลาดกินด้วย
เฮ้ย
อืม ซีนหมูป่า
ยังกินสวยได้นี่ก็ได้ไหมจัน
โอ้ตัวนี้มันครัวอันน้องอูดได้นี่ทุกคน
ขอพันล้าน
ครัวพันล้าน
ครัวพันล้านพันล้านแท้ได
ขอพันล้านอยู่นี่นี่
บ่ยอมไปเฮือนลมผู้ใดอยู่นี่แหละ
อืม
เอา แปลงใหม่ว่าตอนนั้นคือว่าบ่แม่นพื้นจังซี่
สบายกว่าเด้
ก็พื้นเรานี่แหละ
ว่า
แต่มันฝนตกแล้วมันเปียกอะมันบ่คือ
เออ
ส้มผักแม่ แซ่บเลยนี่
มะเขือนี่เนาะเฮ็ดซ่ามะเขือเนาะ
โอ้โห ดีลงดิน
อืม
ส้มผัก ไปเบิ่ง
จักอันสมผัก
สิบหก
อันแม่ขั้นอันเดียวนี่ที่บอกเอาไปห่อมาขั้นซื่อ
ส้ม
ยังบ่ตื่นเถอะยังบ่ฟื้นจากนอนเถอะเดี๋ยวนี้ยังเป็นมึนๆอยู่
ส้มผัก
บ่เดี๋ยวแม่สิเอานี่ไปปลูกอีนี่
อืมอันนี้เอามาแต่อันหงสาพุ่น
ผักผักบัวอีหยังก็เอิ้นลาว่านะอัน ผักบัวอีหยังมามาจากฝั่งไทยพุ่นบ่แม่น
อ้าว
แม่ว่ะ
<laughs> ภาษามาจากหงสา
บ่อันถ้าเอาน้ำเอิ้นลาเนี่ยแบบเป็นพันธุ์มาจากไทยหั้นนะเราเอามาปลูก
เออแม่นอยู่
พ่อกันว่าข้าว
หั้นนะเพราะว่าเราเอาขายนี่เด้
แม่นแม่น
เดือนแตกยอดงาม
ไปปลูกพันธุ์มาแต่ไทย
แม่เนี่ย
บัวเด้ นี่
นี่ บ่อนน้องอูล้องชานกินข้าว
ประจำประจำ
ประจำบ่อนประจำ
นี่เปิดห้านละ
พักไว้ ทานนี่
เปิดห้านให้ลูกค้าห้าร้อย
ต้องเลยซับใหม่แล้วปลูกใหม่
อืมเพราะว่าดินมันหมดคุณละ
เฮ็ดอะไรเฮ็ดแท้เฮ็ดว่ายังพอได้แพลวทันมัน เรียกทุกมือทุกมือ
แพ้วอย่างแพ้วอันนี้พุ่น
ตัดลงลุ่มนะ
เอาพอมีตัดป่ะ
เออแม่
ว่าสมพอเป็นแปลนเนาะ
ที่ได้เป็นคนตัดนี่ อี
อ๋อ
ตามที่มือกันแล้วที่เด้
เออเห็นต้นยางอะเนาะ
เห็นแล้ว นางลูกไม้มันที่สิบปลายไปที่
หั่นหวะ
เออต้นใหญ่
เขาพูด
โอ้
ต้นยางง่ายเขาก็อยู่ลุ่มฮะ
ต้นยางใหญ่ก็ลุ่มลงมา
อู้สว่างเสวยดีเนาะ
เมื่อคืนนี้มามืดตึ๊บบ่เห็นอะไรเนาะ
เออเมื่อคืนนี้บ่เห็นหยัง เฮือนหลังนี้ก็งามงาม
เออเฮ้ยอำมาลาให้พ่อพร
เพิ่นอยู่อเมริกาเนี่ยมาเฮ็ดนี่
อ่า
เออ
อยากได้จังซี่เด้ตัวเองยังเป็นขุมอยู่
เออเดี๋ยวมันก็ได้
ไปใส่อีกวันนี้
ไปเลยบรรยากาศคักอยู่เนาะ
ค่ะ
ข้างนอกเดี๋ยวนี้ตื่นตอนเช้ากะนั่นเบิ่งดูเบิ่งแน่
ต้องไปดู
ปลาขาวปลา
อ๋อตัว
แต่ไม่เวียง
ยังมีเดี๋ยวนี้เด้เดี๋ยวนี้
ยัง
ยังมีปลายังมีอย่างมาขายแบบนี้
เออลองดู
แป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตรถต่ำ <laughs> อยากไปอยู่แต่ญาตรถต่ำ
พักไว้ปลานี่
ปลาโค
ปลาคอ
อ่าติโด
อันไหนบ่เท่าไหร่
กับปลาโคปลาโค
หนองบกว่ะ
โลห้าสิบ น้องบก
ปิ้งกินตอนเช้า
ปลาน้ำซาน
มา
ปิ้งกินมันจะแซ่บเลยนี่
แม่น ปลาไม้นะคะปลาไม้
มีปลากดด้วย
ตัวน้อยอะบ่ตัวเยอะเนาะเออตัวนี้ได้ตัวน้อยปลาตัวนี้หาก็เอามาปลาน้อย
ทงเขาได้นี่
มีบูซื้อแล้วย่างเอาเมื่อวะ
ของเสาหา
นั่นล่ะ
เอาบ่ซื้อกับพากันย่างช่วยกันเอง
เฮ็ดปลาแดดเดียวไหม ปลาแดดเดียวแซ่บ
มามาครัวแล้วก็ย่างนำกัน
แม่ย่างอันนี้กระต้านอันนั้นตรงนี้
นี่กินบ่หมดเทื่อนเนาะ
ปลาแดดเดียว
บ่ที่จริงเขาเฮ็ดเฮ็ดย่างไปก็ดีเป็นเนาะ
อืม
ถ้าเขาทาน
ทัน
ทานว่ะ
ขึ้นทางอยู่บ่นะมันไปหา
ทันละ
เอาไม่ไม่
เอาแพ้แพ้
อ่าติโดแห้งบ่ไกลหลาย
แพ้แพ้แพ้แล้วตากแดดไว้มากู้
ตากแดด
ให้แมวนะบ้านค่ะ เขาเฮ็ด
อืมไปบ่พาพอละ หลายโพดละซอกนี่
อืม
อ๋อขอบใจหลาย
ถ้าถ้าถึงมือสิกลับเนาะ
เออ
ตาไปเนาะ
ๆอืม
เส้นน้ำแข็งเอา ไป
เอาขอบใจหลายเด้อโอ้ยได้ตลอดเนาะป่าเนาะ
เออได้ตลอด
นี่เด้พี่เมฆตอนเช้า
มันไป
ดีโยนเนาะ บ่ถึงขั้นหนาวบ่ได้เนาะอากาศพอดีอยู่เนาะ อากาศพอดีพองาม
อูอ่านอู้จะได้ที่ได้อู
นี่เกียมจังหน่อยกานั่นอีกแล้วนี่ จังหน่อยกานอนเมืองวันมาอีกแล้วนี่
เออ
อ๋อมันมีหนอนได้หมากอันนี้นะ
เออ
หมากเจียงหรือว่าหมาก
มาทานลูกไปตลาดน่ะ
แต่แม่ที่นี่เลยโยนมา
นี่ลูกที่ซื้อเนี่ย หอมป้อมหอมบัว หอมลาบบ่ต้องซื้อเนี่ย บักทั่วก็บ่ต้องซื้อ
ทั่วอยู่ส่วน
ทั่วอยู่สวนฮะ
ไป
มีหลายอันนะโซนนี่
บ่ไล่แหละมันห้วยแล้วแต่ว่าแนวเดียวกันไม่ได้กินบ่ต้อง
เลย
ต้องกินบักทั่วนะ
ที่นี่ก่อนเนาะ ในทางนี้เมฆ
อึ้มหักเลย
ขวามือ
ตอนนี้กำลังลุ้นว่ามันจะหักบ่หัก
พูดอะไรก็พูดเลยมันพอจะแจ้งเนี่ยนะ
พอแต่เห็นนะตัดเมี่ยงรู้สึกสวัสดิ์เสวยขึ้นมาหลายเนาะ
โอ้มัน
แปนหูแปนตาไปหลาย
มันก็เกี้ยงเลยเนาะขนาด
แปดเนาะ
เกี้ยงเกี้ยง
แล้วมันฝนตกเด้ตัดก็ขึ้นตัดก็ขึ้นก็เลยว่าบ่ตัดดีกว่าฮอตเมื่อตัดประเดียวสิ
นี่แหละทุกคนเนาะตอนนี้นี่กะไอ้นี่พี่เมฆมาลินเป็นครั้งแรกเดี๋ยวสิพาไปรอบเบิงตลาดเนาะฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปดีกว่าเพราะว่า บรรยากาศกำลังจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับทุกคน
<laughs> เดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้สิพาเอ้ยนี่ไปอัน ไปตลาดมากินข้าวกินข้าวได้แล้วล่ะเฮาไปเลาะลิ้นบุญอยู่ห้านนึงโอ้คุณก่อนไปลิ้นบ้านแถวนั้นก่อน แล้ววันนั้นละเราจะค่อยมื้ออื่นแล้วเราจะสิพาเอ้ยนี่ไปลัดโค เบิ่งสิได้บ่หรือว่าสิ
อืม
จากว่าสิเป็นเดี๋ยวบ่
เป้ามนต์ฮู้
ได้แน่นอน
ลางโพน้ำลายบ่
มันก็เอา
<laughs> บ่ถ้าบ่ได้เราก็สอนได้บ่
ได้ค่ะ
ได้เออ
เนาะ
เบิ่งสถานการณ์เบิ่งน้ำก่อนเป็น
มัก
น้ำก่อน
อ่า
พอจะปิ้งปลาไปนั่นนะ
สอนเอาก็ได้
อืม
สอนเอาสอนเอาก็ได้สำใดสำหนึ่งเอาแบบธรรมดาธรรมดาบ่ถึงขั้นแบบเอาให้ไม่ได้กุ้มกินบ่เทือนเท่านั้น <laughs> เอาพอดีพองามพอละ
อืม อืมอืม เออพอได้กินคาบหนึ่งหน่อยหนึ่งสิค่ะ
อืม แมนแมนแมน ไป
ไป
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าสำหรับคลิปนี้
ไปไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย